ผมยังไม่ได้เล่น Classic The Boss เลย I want to play เจ็บหนัก Pot of Gold สองอันแรกก็ไม่ไม่ได้สนุกเลยอ่ะไม่ได้สนุกเลยมีคนไปยินเจ็บหนักอันหนึ่งอันนี้ก็ได้ตังค์ตั้งด่าน6-1อันนี้ก็เจ็บหนัก อันนี้ก็แชมป์ดุป แชมเปี้ยน duplicator นะครับ The Boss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  เก่งสุดคือ Mountain อันอื่นไม่เก่งอะ
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เอ้ยผมไปโซอี้นี่ปะโซอี้ยืนหน้าปะโซอี้เสือปัตเตอร์ยืนหน้า มี Mountain อีก มีใครหยิบอะไรมาบ้างครับ Build Water The Boss Shimmer The Boss Disco Glacial Mountain Mountain 2 คน The Boss 2 คนอุ้ยมีคนสั่งเมนูมาว่ะ คุณแฟรี่สกายนะครับ Exalted 5 ในโหมดเพนกุหน่อย เกมนี้เลย ได้เลยไปมึงนะ ขวาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ซ้ายไม่เอา อุ้ยไฟวินเทจ แต่ไฟวินเทจ ไม่ไฟวินเทจเล่นไม่ได้ไฟวินเทจเล่นไม่ได้คาซิกนารักอเฟนนี่เล่นยังไง นั่นน่ะดิเดี๋ยวขอ mark ก่อน เล่นเกมนี้เลยนะ ขอ Exalted 5 ในโหมดเพนกูใช่ไหมครับ คาซิกนารักอเฟคาซิกซูเปอร์แชทนา รักอเฟ แอนนี่โอเค คาซิกนารักอเฟแอนนี่ก็คือไม่มีตัวแบกเลย มีแต่ตัว damage หนักๆ ตัวหน้ามี 3 ตัวคาซิกนาแอนนี่ ตัวหลังมีแค่อเฟลิออสตัวเดียว ผมหยิบ Stimpak มาอยากได้ item เยอะๆนะครับ <laughs> ได้เลยเชฟเตรียมครัวเสรีทำเลย เชฟจะจัดให้เชฟจะจัดให้นะจ๊ะแอนนี่แอชไหมไม่รู้รอดูตัวละครมาอ๋อแต่แอนนี่แอชคือเราจะเล่นกับเฟได้เนาะเดี๋ยวรอดูตัวละครมา แต่ถ้าตาม Exalted นี้ก็แอนนี่แอชดีสุด คือเราต้องเล่น 5 ตัวใช่ไหม ตามคำสั่งก็คือเขาขอ Exalted 5 ก็คือพอครบ 5 ตัวนี้ปุ๊บอุ้ยเติมแอชคือ perfect เลยนี่หว่าแอชได้คู่กับลักคู่กับอเฟลิออสนะผม mark รอเลยแป๊บนึงนะเฮ้ย ค้าง เดี๋ยวผม mark ตัวละครรอก่อนแอชอยู่ไหน 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้อีก2ตัวยอริกลดราคาสุ่ม 1 ทองเป็นเวลา 3 รอบเขามีประโยชน์อะไรกับเรา ถ้าเติมเนา ผมอยากเติมอะไรอะลิเลียไหมอะเติมลิเลีย 1 2 3 4 5 6 7 ได้อีกตัวหนึ่งลิเลียแม่งก็ไม่มี mythic อีกลิเลียได้แค่ Invoker เอาแค่นี้ไปก่อนที่เหลือเดี๋ยวไป adapt หน้างานอ๋อน่าจะต้องเป็นไอ้นี่ปะเนโกะเนโกะแล้วก็ลิเลียนี่ไง 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะบอร์ดนี้เนโกะลิเลียเนโกะได้ ได้อาร์เคนิชได้เฮเวลี่แล้วก็ลิเลียได้ mythic 3ผมอยากได้ carry 2ตัวแล้วก็ตัวแทงข้างหน้าโอเคตามนี้ใส่นอติลุสเอานอติลุสก็ได้นี่หว่า นอติลุสได้วาเดน นอติลุสก็ได้ครับนอติลุสก็คือไม่เนโกะก็นอติลุสได้เหมือนกันงั้นต้องหาเตรียมของให้แอชเนาะกุนซู ต้องมี เนโกะนี่ตัวเฟกนะงั้นผมเอากดเนโกะออกนะเนโกะเป็นตัวเฟกเนโกะหรือเนาก็ได้ ได้หมดเนาจะได้วาเดนด้วยนั้นเราอยากเล่นอะไรเยอะๆ เราไม่อยากเล่นอะไรเยอะๆเลยหรือ Imperial มันสุ่มแค่2ตัวผมชอบ Imperial มากกว่าผมจะ Mountain 2นะครับไหนตัวละครที่กู mark ไว้เฮียมันไม่เห็นโผล่มาสักตัวเลยแต่ น้อง วันไหนอะวันไหนมันโผล่อะผมยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยหรือ สุ่มเหลือ2รอบละรอบนี้ก็รอบหน้าสุ่มบาทเดียวคนนี้เล่นฟอร์จูเหรอทำไมเอาตัวละครไปขังอะไม่ใช่นี่ทำไมเขายืนแปลกๆวะ Mythic มีใครบ้างนะอ๋อ Mythic มัน2นี่หว่าเออมันไม่3นี่หว่ามันต้องเวล9ใช่ไหมก็คือมีนี่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอ๋อเออผมเข้าใจว่าเป็น Mythic 3ตลอดเลยต้องเวล9ถึงจะโหดเคยรักมาแล้วตัวหนึ่ง นี่ผมอยากเอาลักยืนหน้าด้วยซ้ำตัวเราถ้าตอนเราได้ไวๆลักมาคู่กับแอชใช่ปะแล้วลักยืนหน้าไปรับ Mountain น่ะตึงจัด
โดเนเชีย
ขอคินเดอร์โคเว่นฮะ
ใคร donate อะไรมาแป๊บนึงนะอุ้ยวันนี้มีเมนูเหรออันนี้ไม่อยาก slam item เพราะว่าอยากได้ Stimpak ด้วยนะรีบไปเอา Stimpak แล้วเดี๋ยวไป spike จาก Stimpak แทนนา นี้ นาแทนนี้ไอเนี้ยไม่เอา นี้แทนนี้ นี้ buff นี้เราได้ครีละมันไม่กระจอกเราะหมูมู ขอบคุณคุณเอย่านะครับขอคินเดตโคเว่นโอเคได้เลยคินเดตเนี่ยนะ แต่ได้นี้ไม่มีจอเกาะว่ะมีจอเกาะเป็นเอเวอร์ชาว เอเวอร์ชาว ได้อยู่นะอยู่จัฟได้อยู่จัฟเฮ้ยเราลักยืนนี่เล่น นายกุนซูกับคีละว่ามีจอเกาะเป็นเอเวอร์ชาว งั้นแอชอีกอันหนึ่งเป็นอะไรก็อะไรก็ได้เนาะใจแอนสเลเยอร์ตีกระจายก็ได้เลดบัฟก็ได้เลดบัฟแอชไม่เก่งรอบหน้าเวล5นะครับ เงินไม่เหมาะกับเราเนาะจริงๆก็เหมาะนะไอ้นี่ก็ได้นะครับ Unify Resistance เพราะว่าเดี๋ยวผมจะหยิบ Mountain 2แล้วเลือดเยอะเกาะท่านทานเวทเยอะ Ascension ยังได้เลยใช่ผมอยาก Portable Force แล้วได้ไอ้นั่นวะ Fishbone อะ ไม่มันเลยน้องนาแวมพลิกเหรอแต่นาเราไม่ได้โลนาอยู่แล้วอะต้องเป็น Ash Go Collector นะครับดีสุด นอกนั้นไม่มีอะไรดีเลย นอกนั้นค่อนข้างที่จะ use ต้องเป็นโล8นู่นนะเพราะว่า Exalted เรามาแล้ว2ตัวคลาสสิกผมไปไหนวะ ที่เขาขอ Exalted 5 มาคาซิกผมไปไหนนามาแล้วลักมาแล้ว Where is คาซิก พี่ฝันไกลไปกระดูกได้อะไรอะพี่ฝันไปไกลกระดูกปลาเลยนะฟิตโบนเหรอกระดูกปลาคาซิก please ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโซกะโซกะจริงลงรอบหน้าก็ได้นี่หว่าอันนี้รักผมตั้งใจยืนนะไม่ต้องมาท้วงผมนะพี่เอารักไปยืนหน้าทำไมผมตั้งใจเพราะผมจะเล่น Mountain 2สุดท้ายแล้วตัว Exalted ที่เหลือผมจะไปยืนหน้าให้หมดเลยนาคาซิกรักอาเฟด้วย กลัวเฟยืนหน้าด้วย ไม่รู้ไม่สนอาเฟต้องยืนหน้าวะอาเฟยืนหลังก็ได้ อาเฟยืนหน้าดูหยาบไปรักยืนหน้าเนี่ยเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวเลดมันเลือดเยอะแล้วมันเป็นโพเซลีนพอมันเป็นโพเซลีนมันแคสแล้วมันก็ถึกเฟยืนหน้านี่ดูน่าจะหยาบไปหรือว่าต้องยืนหน้า ยืนแบบไม่สนโอเคเรา level up ละ เวล6อีกโกคอเลคเตอร์มัน ให้ตังค์ดีจังวะแอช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  no ash ที่เหลือหาของแทงเนาะหยิบเนาได้ครับเนาเป็นธนูเป็น red buff ได้เรายังไม่มีตัดฮิวตัดฮิวน่าจะต้องให้อเฟลิออสไม่ก็ลิเลีย red buff อันนี้ตาถ้วยถึกจริงไหมครับมันดีเป็นอะไรไหมนะครับถึกจริงจับ Mountain 2 อัพโลทีหนึ่งปะ ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว แต่ไม่มีสไนปู้อะ อันนี้ก่อนแล้วกัน something like this ตอนนี้ใครถึกสุดน่าจะ เนาวะเนาเลือดเยอะสุดกาซิกพี่ไปไหน I don't know เอ้ยผมลืมลงใครอ่ะอ๋อแอชไม่ใช่ Exalted ผมยังไม่ได้เปิด Exalted เลยนะ ผมมีแค่นากับลักแต่อย่างน้อยเราได้แอชมาละแอชมาแล้วก็อุ่นใจ วิดูผมได้ตังค์จากไอ้นี่ทุกรอบเลย Gold Collector ได้อีก2 บาทผมครับครับ ไม่โลไม่อะไรนะอยากแพ้ด้วยซ้ำแพ้รอบหน้าเราจะได้ใช้ Stimpak แล้วคาซิกไม่มาจริงนะ คาซิกไปไหนอะแล้วคือรอบนี้มันเป็นไอ้นี่เด้อเอ้ยคนนี้ฟอร์จูนนี่หว่าจบแล้วผมชนะเขาเลยว้ายแทนที่จะได้ใช้ Stimpak ไวๆบางรอบมันจะมี Exalted 6 คนใช่ไหมแล้วรอบนี้แม่ง5 คนพอดีเป๊ะคาซิกไปไหนแล้วผมจะ5ตอนไหนอะเฮ้ยน้อง ขึ้นเวลแล้วนะเนี่ย นี่ฉันขึ้นเวลแล้วหนาทีเดียวมาอยู่แล้ว อ่ะคุ้มคุ้มแต่ไม่ใช่คาซิกนะที่มาขาดคาซิกกับแอนนี่อะครับแอนนี่นี่ไม่เท่าไหร่ ไอ้คาซิกเนี่ยแปลกๆผมพูดได้แค่ว่าคาซิกเนี่ยแปลกๆซิกผมแปลกๆนี่กระโดดออกลักกินนี่เลยกะแค่นี้กระโดดออกไม่มี red buff เนาะของแท้งมีบัมเบิลบัมเบิลแล้วเดี๋ยวรอ ฮีนอันนั้นใดอันหนึ่งไปครับ Exalted Exalted Ash จึก ใครวะนะ The Boss อยู่นี้ โอ้ย เนี่ยผมอยาก Exalt 5 ไวๆ Exalt 5 ไวเราได้ EXP เยอะกว่าเดิมนะ แพทนี้มัน buff มา No Best Friend No Savage Bin ขวาได้ขวาได้ซ้ายได้ขวา ได้ item ละ แบม สวยครับ red buff มี heal ด้วย สวยเลยครับ ค่อนข้างที่จะ perfecto perfecto F8 ละ8เดโลค่อนข้างที่จะ perfecto ผมลงเฟเดได้ปะเติมใครวะแอนนี่แอนนี่ไม่มาเลยวะรอลงแอนนี่รอบหน้า ถ้ามา ไป เราแรงยังไงยังปะ จนกว่าเราจะ Exalt 5ก็แรงอยู่ ก็แรงอยู่ ก็แรงอยู่ ใครบอกไม่แรงก็แรงอยู่จันหน้ามอบเซฟเฟอร์ นี่มันจะไม่มาจริง ผมปล่อยให้เขาลอย carry ผมไปเลยนะ ยังไงผมก็ใส่ได้แค่ตัวหน้าอยู่แล้ว มันจะไม่มาชิงชิงเบิ่ม ยังไม่ roll ด้วย เขาไม่มาผมก็ไม่ roll อะแต่เดี๋ยวต้อง roll หมายถึงผมมี50ใช่ไหมผมต้อง roll รอบสองรอบอะ4 4 5 4 6ต้อง roll มีในวงล้อหยิบไหมครับ คาซิกอะนะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง มันจะต้องถึงขนาดหยิบคาซิกในดับร่วมเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า ไปดู roll ทีนึงอะ โอ้เราก็ไม่มาอยู่ดีเราถึงจะต้องหยิบคาซิกในดับร่วมเลยเหรอใครจะไปมีคาซิกดับร่วม มันไม่มีตัวบาทเดียวแล้ว บาทเดียวมีแจ็คนั่นไง หยิบอะไรอีกอะ ของลิเลียครับของลิเลีย ไม่ลิเลียก็ไก่อะผมหยิบน้ำตาไปนะครับ ก็คือทำโชจิน เอาไปให้ลิเลียไม่ก็ไก่เฟนี่ใส่ของรอ collector พี่ทำงานดีจังได้เงินทุกตา ใช่ โคตรดีเลยอันเนี้ย40%นะ drop ตัง drop ตังแอดแม่ง last shot อยู่คนเดียวของมันโคตรจะดี
Some call me evil.
อัพโล
Shall I prove them right?
ได้นา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อัพโล เฟลิออส2หมอนี้ต้องซื้อ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโอเค เพราะว่าผมอยากขึ้นเวล9ด้วยซ้ำครับ9เราจะเล่น mythic 3ได้อะก็คือมีเนา มีลิเลีย แล้วก็ mythic อีกตัวหนึ่งเอามาเติม ก็ไก่เอ้ยไม่ใช่ไก่ชื่อเลยนะ ข้ามไปเวยเลยก็ได้ เวยลิเลีย แต่ลิเลียจะคุ้มสุดเพราะว่าลิเลียจะมาคู่กับแอนนี่ด้วย Go let's go เดาผลการต่อสู้ ผมมีโอกาสเจอบอร์ดบนแล้วก็บอร์ดล่างทั้งคู่อะคิดว่าน่าจะชนะมั้งละมาเอ้ยเอ้ยมาแล้ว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  มาแล้วครับมาแล้วครับ ใครเรียกร้องหาพี่เขาเขามาแล้ว เหลือแอนนี่นะครับ งั้น รอบนี้ไม่ทำอะไรเนาะด่าน51ขึ้น9ขึ้น9หาแอนนี่หาแอนนี่หาแอส2ผมไม่เจอแอสอีกตัวเลยเหรอเขาเล่นแอชเหรอเห็นมีใครเล่นแอชเลย เห็นมีใครเล่นเลยจับ เขาลอยไม่โดนแอชผมอะ ไปครับไปครับ ชนะได้อีก10 บาทอะ เหมือนจะชนะอะคุ้มจัด ใครเขาใส่ ลิเลีย3 Angel Staff วะ ไอ้ฝั่งนู้นทำเมนูอะไรหรือเปล่าครับ <laughs> ฝั่งนู้นเขาทำเมนูอะไรหรือเปล่าครับอะไรคือลิเลีย3อาร์คแองเนี่ยเขามีคุมไอเทมในนั้นนะแล้วเขาลิเลีย3อาร์คแอง เขา เมนูอะไรหรือเปล่า <laughs> ซิมไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฟลิออส ลิ เลีย
Every flower blooms to be seen.
แอนนี่มาแล้วครับ
Try to keep up.
แอนนี่แทนนี่ แล้วก็คลาสสิกแทนนี่ โอเคครบละ ครบแล้วครับครบแล้วครับ ผมเหลือน้ำตาทำอะไรเดียวอ๋อ ได้แล้วครับ Exalted 5 ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ถ้างั้นหมอนี่ไม่เล่น หมอนี่ไม่เล่น เราเติมอะไรได้อีกอะ เราเติมไก่ดีสุดใช่ไหมที่เลเวล10แล้วก็เหลือ2ดาวทุกตัวครบละ เปิดกี่ trade ไม่รู้ trade แม่งเยอะมาก
Stick to the plan.
We have a plan?
ผมต้อง
Art is empty without empathy.
วั ดไก่2
Every flower blooms to be seen.
ไอ้ ไอ้นี่ไปไหน
Spirit. Stick to the plan.
ฮะ
We have a plan?
Okay, so we're dangerous.
ฮะ เขาดูผมว่าแอชมันไม่รักผมหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม แอชมันไม่รักเราใช่ไหม ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เหลือจะเชื่อ Exalted ช่วยอะไรเหรอครับไม่เคยเล่น Exalted เหรอครับ นี่ไงครับโบนัสความเสียหาย 34% ไงครับ
Stand back!
ไม่เคย
Big strong Nico coming through!
เล่น Exalted เหรอครับน่าจะไม่เคยนะครับไม่งั้นน่าจะไม่พิมพ์ออกมา ยังไงเวลหน้าเติมไก่ก็คือดีสุดงั้นผมขายลากันอ่ะ
We must press on.
ยังไงผมก็เติมไก่คือ work สุดนาเลือด 2,001 นาวยังเลือดเยอะกว่าเนาะอ๋อเลือดเยอะกว่าเพราะมันใส่ไอเทม3ชิ้น <laughs> ไม่เท่าคาซิกพี่ทั้งเกมมาตัวเดียว คาซิกผมเฉยๆอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวแบกไงมันเป็นแค่ตัวเสริม Exalted 5 เฉยๆอ่ะ แล้วตอนนี้ Exalted 5 ผมจะได้ XP ไวขึ้นนะ Exalted 3 ได้ XP 1 Exalted 5 ได้ XP ทีละ2นะครับ มาพร้อมครบแล้วครับ ชิดแรงมากเลยวะ แรงมากเลยวะน้อง โซแรงโซแรงจับวาดไก่วาดไก่คืออะไรต้อง drop ลิเลียดิ ไม่ drop จะขึ้นเวลไม่ต้องวาดที่แรงนั้นอ่ะเราเติมอะไรได้บ้างเนี่ยไดแอดริปเปอร์เอ้ยริปเปอร์ปะไม่ใช่ริปเปอร์ไปแล้วอาร์คิเนตก็ไปแล้วแอดอีกตัวหยิบแอดแม่งเลยครับนี่ผมอยากได้ริปเปอร์ผมไม่มีริปเปอร์ริปเปอร์มันเป็นคลาสสิกอะก็ใส่อาเฟก็ได้เติม trade เวลหน้าถ้าเว่ย2แทนลิเลียเติมไก่ ใช่มันต้องเป็นเว่ย2ก่อนเพราะว่าลงเว่ยเราไม่ได้อินโวเกอร์ไก่มันได้อินโวเกอร์กับไดแอด ไอ้แทงไม่2ดาวอะ ไม่สนแทงไม่2ผมก็ไม่สนผมแรงจาก Exalted 5 34% พวกคุณมาจากไหน อันนี้บอร์ดฟอร์จูน2ดาวมันเยอะจังวะอูเดีย2ดาวเมเลเลีย2ดาวด้วยด้านหลังไม่ได้ลง แล้วทำไมไม่ลงอ่ะทำไมยังเล่น เนี่ยยักฮะ เหตุผลอันใด คุณถึงยังเล่นฟอร์จูน5อยู่ ฮะ ฮะฮะ เอาฮิวเลือดครับ ฮิวอะไรน้องเนี่ย drop ทิทนาใส่ไอริเลียเนี่ย อะไร ฮิวอะไรน้องจะฮิวอะไรอีกโอ้ สู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆสู้ๆสู้ๆ ปวดหัวว่ะ สู้ๆพูดได้พ่อสู้ๆไป Exalted 5 Ash นี่มันแรงมากแล้วคนดู ไม่ได้เล่น Exalted มานานมาก อุ้ยดู damage ดี <laughs> damage นี้มันอะไรกัน ไก่2ไก่แทลิเลียปะ ไก่แทลิเลียไปเลยอะ แล้ว mythic มันไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวรอ ไม่ผมว่าเดี๋ยวก่อนผมจะขึ้นเลเวลก็คือเติมเว่ยแล้วเว่ยมาวาดหาทำ3ดาวแอดไม่ก็เนา
No fate is written
ผมขายไปเลย
except by us.
แล้วผมขึ้นเลเวล เติมรุ่นพี่เว่ยลงไป รุ่นพี่เว่ยอยากได้อะไรรุ่นพี่เว่ยไม่มีอะไรดีๆเลย adapt ปะเอา adapt ไปไล่ไปไวก็ของแท้งผมกระจอกมากอะแต่ใครมันสนนะ พี่ครับทำไมของแท้งพี่กระจอกจังใครสนนะ
Wouldn't wish my fate on anybody.
ใครสนนะครับ ในเมื่อผมแรงขนาดนี้ เมื่อฉันแรงขนาดนี้ The Final Strike เดี๋ยวย้ายของอาเฟมาให้เวยดีกว่า แรงมาก ผมแรงมากท็อปโฟ Top freaking 4นี่ตัวหน้ายังไม่2ดาวเลยนะ2ดาวละ นี่ตัวหน้าเพิ่ง2ดาวอะแล้วแรงชิบหายอะใครสะ3ผมสู้ได้ไหมผมมีอะไรผมไม่มีอะไรใกล้3เลยอะเลยแบบเลยอะ ใครสะ3เราอาจจะสู้ไม่ได้เพราะว่า เราจะโดนปิดบอร์ดด้านหลังเพราะมันแรงเกิน ไม่มีอะไรใกล้เลยวะ ใกล้สุดอาจจะต้องเป็นแอชอาจจะต้องยอมวาดแอชไปสู้ปะ ถ้าเกิด <laughs> อย่าดูข้างหลังดิ <laughs> ดีพี่ชายผมมันโซแรงอะเดใครสา3แตกอ๋อมีคนแอนนี่3มีคนแอนนี่3ครับก็ว่าทำไมใครสา3แตก ไหนอะไหนแอนนี่3อะ อันนี้นี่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 แอนนี่3เฮ้ยผมไหวแอนนี่3ป่ะวะ อ๋อไอบอร์ดฟอร์จูนนี่ไงบอร์ดฟอร์จูนมันแอนนี่3ละ เชื่ออยากวัดอยากทำเนา3อะผมไม่เคยทำเนา3ได้อะมีใครเล่นซื้อเนาปะไม่มีอยากได้เนา3อะเขายังเล่นฟอร์จูนอยู่ไหม drop แล้วนี่ไม่ได้เล่นฟอร์จูน5แล้ว เล่นอยู่ก็โง่ไอ้สัส หรือเล่นอยู่วะ drop แล้ว drop แล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วที่ผมฆ่าแอนนี่ไม่ได้อะ แอนนี่เราขายได้เลยเนาะเพราะว่ามัน เต็มแล้วโอ้สู้ไม่ได้เลยอะเหลือบอร์ดแอนนี่บอร์ดเดียว เนามีเนาว่าเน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 าไม่มีเนาต้องยอมหยิบแอชวะ รอบหน้าผมแพ้แล้วนะ ถ้าผมไม่มีอะไร3ดาวผมแพ้ละเดี๋ยวเรามาได้เท่านี้ก็คือโหดจัด
Art is empty without empathy.
ไก่6
Fate is in our hands.
ที่ซื้อเว่ยไปมันก็ไม่ได้อะไรอะน้อง
Be my canvas.
ไม่ได้อะจีจับ จีจับจีจับ เมนูนี้ทำสำเร็จนะครับ Exalted 5 ก็สูตรเดิมเนาะแพ้พวก4 บาท 3 ดาวอยู่ดี ไอ้นี่มันถึกเกินนะไอ้นี่แม่งเบสอินสล็อตแทงเดอีกอะ เจมีเจน้องมีเจ เราผ่านแล้วเมนูนี้เมื่อกี้ไก่เขา3ตัวด้วยผมลืมไม่ทันละแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีปะเมื่อกี้ดีสุดคือการ take ไก่ไปกี้ก็ถือว่า fail เหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนที่คุณดูบอกไก่เขา3ตัวอยู่แล้วต้องไม่ take ไก่ต้องขายทุกอย่างแล้วก็ all in หาแอดเอาเมื่อกี้แอดเรากี่ตัว5ตัว6 7 8ไอ้เหี้ยไม่ชนะอยู่แล้วยังไงก็ไม่ชนะ ต้องหาตั้ง3ตัว เมื่อกี้มี5ใช่ไหม6 7 8ต้องหาอีก3หา3ดุบ1ยังไงก็ไม่ชนะ
吸い込めばませて飛べないままで落ちれば輪郭だけは。